แล้วก็มาพบกับช่วงเบรกสองนะคะ
ค่ะ ค่ะของรายการ
ค่ะตอนนี้นะคะมีคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาทางรายการเรารอสายอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณอะไรคะ
คุณต้นครับ
ค่ะ คุณต้นจากไหนคะ
จากจากลำปางครับเมืองรถม้า
ค่ะ
เมืองรถมา
<laughs> คุณต้นอยากรู้เรื่องอะไรคะ
ไปรู้เรื่องงานนะครับผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอพิมพ์นะคะ เป็นคนทำนายจากไพ่ยิปซีนะคะ อยากรู้เรื่องการทำงานว่าอย่างไรคะ
อ่าครับ ครับดวงการงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ คุณต้นนะคะ
ใช่ครับธุรกิจออนไลน์ครับ
เอ่อ อ๋อธุรกิจออนไลน์คำถามก็คือว่าจะไปรอดไหมหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ดวง ใช่ครับใช่ครับจะงานการงานจะดีขึ้นไหมจะ
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปรอดหรือเปล่า
ค่ะ
ได้ค่ะ เรากำลังทำการเสี่ยงทายอยู่นะคะ
ค่ะจะไปรอดไหมเอาภายในปีนี้ก่อนนะคะทายสั้นๆไปก่อนนะคะอ่ะต้องขอถามคุณต้นนิดนึงนะคะถ้ารับชมรายการอยู่นะคะดูไพ่เลยค่ะค่ะคุณต้นคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ดูไพ่เลยค่ะต้องถามก่อนคุณต้นตอนนี้ทำงานสองอย่างด้วยหรือเปล่าคะ
ทำสองอย่างไหมทำสองอย่างครับ
ค่ะทำสองอย่างนะคะถ้าดูแล้ว
ใช่ครับทั้งทั้งงานประจำแล้วก็ทางออนไลน์ด้วย
เลิก ค่ะไปได้สวยนะคะเอ๊ะต้องถามก่อนว่าคุณต้นถามเรื่องงานเนี่ยแต่ไพ่มันขึ้นมาคุณต้นมีแฟนหรือยังคะ
โอ้ครับ เอ่อมีแล้วครับมีแล้ว
ค่ะถามถามเฉยๆอะค่ะนะคะ
ครับผม
สาวเล่นเฉยๆอะคุณต้นคะขอหมอพิมพ์ขอตอบนะคะว่างานที่คุณทำอยู่นะตอนนี้นะคะไปได้เรื่อยๆค่ะแต่แนะนำก็คือว่าคุณทำงานสองอย่างขึ้นไปอะดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ภายในปีนี้ถือว่าหมอพิมพ์ให้ให้ถือว่าในเกรดดีเลย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ทำได้ค่ะก็ยังหมุนได้แต่ต้องสองอย่างขึ้นไปนะ
ได้ครับ
ค่ะแล้วมีเรื่องสอบเรื่องอื่นสอบถามไหมคะ
แล้ว คุณต้นอยากทราบเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ความ ความรักครับความรักอยากทราบว่าคนที่คบอยู่ด้วยกันตอนเนี้ยจะไปกันรอดหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ต้องต้องถามก่อนนะคะตอนนี้มีมีอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนนะคะคุณต้นใช่หรือไม่คะขอตอบขอตอบใช่หรือไม่ใช่คะ
ก็ ถ้าถ้าถ้าคนที่คบปัจจุบันมีคนเดียวแต่ถ้ามีคุยคุยก็หลายคนครับ
มองมองอยู่คบคบอยู่ ค่ะกิ๊กกิ๊กกักกักอะค่ะแถวบ้านหมอพิมพ์เรียกกิ๊กเรียกกักนะคะคุยได้อยู่นะคะ
อ๋อ
ครับ
ต้องถามคุณต้น
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คืออยากถามคนที่คบอยู่ด้วยตอนเนี้ยครับ
นิดนึง
ค่ะ
ต้องถามคนที่คบอยู่ได้คบได้อยู่ค่ะนะคะแต่คุณไม่สามารถเปิดเผยได้เท่านั้นเองนะคะก็ยังมีแอบกินได้อยู่นะคะคุณต้นต้องถามก่อนหมอพิมพ์รบกวนถามนิดนึงหมอคุณต้นเนี่ยชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
อืม เอ่อต้นเป็นเกย์ครับต้นเป็นเกย์
อ่าชัดเจนแน่มากค่ะนายแน่มากค่ะนะคะต้องขออนุญาตนะคะต้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะเพื่อการทำนายจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
<laughs>
ได้ครับยินดีครับ
แล้วนี่คุณจะถามเป็นคนๆไปนะคะว่าคุณอยากจะทราบเกี่ยวเรื่องความรักเรื่องคนไหนก่อนคะ
คนที่คนที่กำลังนึกถึงอยู่ที่กำลังคบกันเป็นแฟนกันเลยอะครับ
ค่ะ อายุมากกว่าคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ยังคบได้อยู่ค่ะ คนนี้ช่วยเหลือสนับสนุนคุณใช่หรือเปล่าคะ
ช่วยเหลือสนับสนุนไหมก็คุยคุยกันอยู่ครับเป็นแฟนกันแต่ว่าถามว่าได้ช่วยเหลือไหมก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ลองขอดูลองพูดดูนะคะ ยังคบได้อยู่ค่ะคุณนะ
ครับ
แต่ถามว่าจะมีโอกาสได้กินหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะคะนะคะ ค่ะ
แล้วอยากถามถึงกิ๊กกิ๊กกักกักไหมคะ
เอาไม่ดีกว่าครับไม่ดีกว่าเอาเดี๋ยวแฟนรู้
<laughs> รักเดียวใจเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ
นั่นแต่ครับ
ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ข้อมือ
ข้อมือนะคะ
นะคะการปวดแขนนะคะ ปวดไหล่
ค่ะ
ปวดมือนะคะ ให้ระวังได้แค่นั้นเอง
ค่ะ
โอ้ใช่ครับใช่เลยตรงมากเลยครับอันนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ดูแลตามอาการแค่นั้นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ งั้น
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณต้นมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะที่
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่
ครับ
รายการขอบคุณค่ะ
ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอสายคุณผู้ชมท่านต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นไงกันบ้างนะคะ
ค่ะโปรดรอสักครู่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจที่จะให้หมอพิมพ์นะคะ หรือหมอมิวนะคะ ตรวจดวงชะตาให้นะคะ คุณสามารถติดต่อเข้ามาในรายการได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่โชว์ด้านด้านล่างนะคะ สามารถสอบถามได้ทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะใครที่วันไหนที่เอ่อเกี่ยวเรื่องโชคลาภก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีสายเข้ามา
โห
สวัสดีค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
มีสายเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หมอมิว
ค่ะคุณอะไรคะ
คุณธนภัทรสอนเอกชินวัฒน์ค่ะ คุณหยกค่ะ
อ่า คุณหยกนะคะ จะดูดวงกับหมอมิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณหยกค่ะ
ฮัลโหล
หมอมิวจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณหยกนะคะ
ค่ะ
เลือกไพ่สิบใบนะคะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวหมอมิวจะบอกว่าให้เริ่มแล้วให้คุณพิมพ์เป็นคนบอกหยุดนะคะ เริ่มจากไพ่ใบแรกเลยค่ะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
อ๋อ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ พร้อมค่ะ เริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่สองพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่สามพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่สี่พร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่ห้าพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่หกพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่เจ็ดพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่แปดพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่เก้าพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ใบที่สิบพร้อมเริ่มค่ะ
หยุดค่ะ
ค่ะ ครบสิบใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำนายดวงชะตาของคุณหยกกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวจะร่วมทำนายกับหมอพิมพ์ด้วยนะคะ มาตัวตนของคุณพิมพ์เลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
ขอโทษค่ะ ตัวตนของคุณหยกนะคะให้หมอพิมพ์
ของคุณหยก ของคุณหยกค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องถามก่อนคุณหยกคะตอนนี้เนี่ยคุณหยกลักษณะรูปร่างท้วมหรือผอมคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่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 ท้วมไม่ผอมค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะให้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับคำถามตอนนี้คุณหยกอยากทราบเรื่องอะไรค่ะ
คือเอออันดับแรกก็คือเรื่องหน้าที่การงานค่ะ คือปัจจุบันนี้ทำเกี่ยวกับอาชีพโบรกเกอร์
ค่ะ
เกี่ยวกับการขายพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ไม่ทราบว่าจะไปได้สวยไหม หรือว่าติดขัดอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เริ่มมานานหรือยังคะเริ่มมานานหรือยังคะ
เอานานแล้วค่ะ หลายหลายปีแล้วด้วยเอ่อสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะขอทราบวันเดือนปีเกิดแล้วค่ะคุณหยกคะ
วันจันทร์ที่หกกรกฎาคมสองห้าหนึ่งสามปีจอค่ะ
ค่ะวันจันทร์นะคะที่หกกรกฎาคมหกเจ็ด สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะจะเข้าน่าจะเข้ายี่สิบเอ็ดละน่าจะเลยเลยวันเกิดมาแล้วถ้าบอกได้เลยช่วงนี้ดวงคุณยังดีอยู่นะคะยังดีอยู่แน่นอนยังไปได้เรื่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะคะหรือคุณอาจจะมีการที่เหมือนกับว่าอยากจะมีมีโครงการหรือว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรที่มันดีกว่านี้กับงานที่คุณเป็นอยู่ใช่หรือเปล่าคะช่วงนี้มีแผนทำอะไรไหม
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ คือคือมีมีแผนอยากจะทำงานที่มัน
ค่ะ มันดีกว่านี้ค่ะ
ที่มันไม่ไม่ไม่จำเจไม่ซ้ำซากไม่เหมือนเดิมๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ถามว่าจะทำได้ไหมใช่ไหมคะ
มีมี ค่ะจะทำได้ไหมแล้วก็โครงการที่จะไปทำนี่อยู่ที่ภาคอีสานค่ะ ไม่ทราบว่ามันจะมีความเป็นไปไปได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเลยค่ะ ว่าอยากจะย้ายที่อยู่หรือย้ายที่ทำงานนะคะอยากจะมีการเดินทางแล้วก็อยากจะให้งานเข้ามาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ้างไหม
ถามว่าได้มี
ใจอยากไป
ค่ะ
ใจคุณอยากไปนะคะแต่ยังไปไม่ได้ค่ะคุณคะช่วงนี้ยังไปไม่ได้มันมีเกณฑ์เดินทางอยู่แต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาที่คุณจะต้องมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินหนี้สินของคุณที่มีอยู่ต้องถามก่อนว่าคุณมีเรื่องหนี้สินอะไรไหมคะนะเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายต้องเคลียร์นะคะ
อืม อ๋อหนี้สิน หนี้สินมากมายเลยค่ะตอนนี้กำลังเป็นอ่าคดีกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
คดีหนึ่งนะคะ
อ๋อเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะไพ่เพราะไพ่เกี่ยวเรื่องคดีความ
ได้ไพ่อันนี้ขึ้นมาค่ะไพ่เกี่ยวกับคดีความ
นะคะ
ค่ะ มันจะเป็นอะไรที่รุนแรงไหมคะ
ถ้าโดยรวมยังไกล่เกลี่ยได้ยังยังไกล่เกลี่ยยังไกล่เกลี่ยได้ค่ะคุณนะคะพยายามให้จบภายในปีนี้แล้วกันเพราะปีนี้ตามพื้นดวงของคุณเนี่ยคือเจ้าชะตาเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะพยายามไกล่เกลี่ยให้จบแล้วกันนะคะยังผ่านไปได้ค่ะ
จะสำเร็จใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นหนี้ระยะยาวเท่านั้นเองนะคะ
ดวง อ๋อค่ะหมาย
คือสามารถพูดคุยได้ค่ะค่ะ
หมายหมายความว่าดวงนี้เปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก
อ๋อด็วงเปิดแล้ว
ก็พยายาม
พ้น
คำคำว่าเปิดเนี่ยหมายถึงว่าตามดวงเนี่ยยังสามารถหมุนได้ค่ะคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่คุณมีปัญหาอยู่สามารถหมุนได้นะคะหมุนเรื่องเงินได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตาม
จนอืม
แต่ตามดวงนะคะ
ค่ะเชิญหมอมีนค่ะ
คุณหยกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก่งมากเลยค่ะ งานจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหน คุณหยกสามารถผ่านอุปสรรคได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่อย่างเดียวหรือเปล่าคะคุณหยกคะ
แล้ว แล้วเอ่อ พอดีว่า กำลังจะติดต่อกับเพื่อนที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ
เพื่อที่จะไปทำงานนะคะ ไม่ทราบว่าเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานตรงนั้นไหม
อ่ะ คราวนี้หมอพิมพ์จะใช้ไพ่เปิดใช่ไหมคะ ค่ะ
จะได้ไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อนคนเนี้ยเขาจะช่วยเราได้ไหมในการในการที่แบบว่าไปเจรจากับเจ้านายเขาเพื่อที่จะเอาเราไปทำงานตรงนั้นด้วยอย่างนี้นะคะ
เพื่อนคนนี้เป็นม่ายหรือเปล่าคะ
เป็นไม่ไม่ไม่ค่ะ
เป็นไม่ไม่ใช่เป็นม่ายแต่เป็นเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
มีสามี
ค่ะ
ไม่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 ได้เป็นเจ้าของธุรกิจคือไปเป็นลูกน้องของของ ของคนเกาหลี คือคนเกาหลีนี่เป็นเป็นเจ้าของโรงงานโรงงานหนึ่งในในเกาหลีนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ต้องการคนงานมากตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ก็เลยมีความสนใจ
อืม
ก็เลยอยากจะไป นะคะคืออยากจะเปลี่ยนงานนี่แหละ
คือคุณ ก็คุณหยกอยากจะไปเองใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าคะ
ค่ะอยากไปเองตอนนี้อยากไปเอง
อ่าโอเค นะคะคราวนี้หมอพิมพ์อยากจะให้คุณมีส่วนร่วมในการทำนายแล้วกันนะคะซึ่งจะเป็นเลขที่คุณเลือกเองซึ่งอยากจะคุณถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคมีกำหนดระยะเวลาให้หมอพิมพ์ไหมคะหมอพิมพ์จะได้ทายให้ให้คุณได้ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าไปก็อยากจะเดินทางให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ค่ะคำถามก็คือว่าจะมีโอกาสได้ไปหรือสำเร็จหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะหมอพิมพ์จะให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกเลขนะคะเลือกชีวิตของคุณเองนะคะ
ค่ะ
กำหนดจิตเลือกเลขมาตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบสองค่ะนะคะสามหมายเลขเท่านั้นค่ะ
เลขหนึ่งถึงเลขเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ถึงยี่สิบสองค่ะ
เลขหนึ่งถึงถึงถึงเลขยี่สิบสองใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เบอร์เบอร์แรกเอ่อดิฉันขอขอหมายเลขหกวันวันเกิดตัวเองก่อน
ค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นเลขแปดค่ะ
ค่ะเป็นเลขแปดค่ะ
ค่ะเลขต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะ
เลขเก้าค่ะ
ค่ะเก้าค่ะ มีโอกาสได้ไปค่ะแต่ช้าหน่อยเพราะว่าคุณจะติดปัญหาเกี่ยวเรื่องเอกสารค่ะ นะคะถ้ามีโอกาส
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คือปลายปีนี้ถ้าปลายนี้ก็คืออาจจะคือตามเกณฑ์ชะตาของคุณมีโอกาสเดินทางแน่นอนนะคะแต่จะติดปัญหาเกี่ยวเรื่องเอกสารที่ทำให้ล่าช้าและเกิดปัญหานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะนะคะมีโอกาสค่ะให้มีโอกาส
ค่ะ
แล้วอยากรู้เรื่องอะไรอีกไหมคะ
อ๋อ อยากเลือกอยากรู้เกี่ยวกับเอ่อ เมื่อกี้เป็นการการการงานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ขอเป็นการเงินนะคะ
ได้ค่ะ
คือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ฉันทำงานอยู่ตัวหนึ่ง อ่าเป็นเป็นการเงินที่ค่อนข้างจะ จะมากพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเร็วๆนี้จะได้รับเงินก้อนโตไหมคะ
ได้ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ จะได้รับเงินก้อนโตไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังเลยค่ะ ยังมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่ค่ะ
ยังค่ะ ใช่ค่ะ ยัง
อ๋ออีกนานไหมคะ ถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้แล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไง
อีกสี่เดือนค่ะ
ประมาณสี่เดือนค่ะ
นะคะประมาณสี่เดือนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วค่ะคุณหยก
สี่เดือน
คุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการเงินที่ต้องแก้ไขตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินต้องประคับประคองไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ยังค่ะยังช่วงนี้ยังนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นคุณต้องตัดอะค่ะ
ค่ะ
ตัดค่าใช้จ่ายออก
ค่ะ
ค่ะ
อือเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะไปกู้ยืมเงินคนอื่นด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอขอฝากไว้ด้วย
แล้วก็ อ่า
อื ม
ตรงนี้ข้อสุดท้าย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าไม่ทราบว่า เกณฑ์เกณฑ์อ่า เนื้อคู่เนี่ยค่ะ จะเป็นชาวต่างชาติไหมหรือว่าเป็นคนไทย
ได้ค่ะ เกณฑ์เนื้อคู่ของคุณหยกนะคะ
ค่ะ
จะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยนะคะรอสักครู่นะคะ
ตอนนี้ยังโสดอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้สถานะหย่าร้างค่ะ
ค่ะ มีโอกาสค่ะคุณ นะคะ มีโอกาส
จะเจอจากการทำงาน
ใช่ค่ะในการติดต่องานนะคะ มีโอกาส อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็ ก็อาจจะเขาเรียกว่ามันอยู่ที่คุณพิจารณาแล้วกันนะคะดวงคุณมีมีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักค่ะ นะคะเดินทางถึงได้เจอเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ให้ระวังสุขภาพนะคะ
ค่ะ
นะคะระวังสุขภาพด้วยเกี่ยวเรื่องการเรื่องโรคกระเพาะนะคะปวดท้องนะคะ เรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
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 งั้นขอขอบคุณคุณหยกมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ที่ดูให้ค่ะ
ค่ะสว
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับสายที่โทรเข้ามา
ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากดูดวงกับหมอพิมพ์ แล้วก็หมอมิวนะคะ สามารถที่จะโทรมาได้กับทางรายการนะคะ หรือจะ เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพักเบรกไปชมโฆษณาสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารับสายอีกหนึ่งสายนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาของชีวิต
ค่ะ
แล้วไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวหมอมิวและหมอพิมพ์มาตอบคำถามให้ในเบรกต่อไปนะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ
ใช่ค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ